สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลองสิบกม สองจุดแปด สะพานสีเขียวอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อัปเดตวันนี้นะคะ ทางอบตเขาได้มาขุด เห็นไหมคะ ขุดตลอดแนวเลยตั้งแต่ถนนเลียบคลองสิบเข้ามา ยังหน้าแปลงนะคะเพื่อที่จะวางท่อประปานะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราก็จะมีน้ำประปาใช้แล้วนะคะ ณ ขณะนี้ก็ขุดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ อีกนิดเดียวก็ถึงหน้าแปลงเราแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ และด้านหลังของตุ๊กนะคะ ก็คือแปลงที่คุณลูกค้าซื้อจากเราไปแล้วนะคะ แปลง เอ หนึ่ง และแปลง บี หนึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นกระท่อมแล้วนะคะและขณะนี้นะคะ แปลงที่ยังว่างก็ยังมีอีกหกแปลงนะคะ ท่านใดสนใจ นัดหมายเข้าชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมตุ๊กจะระบุให้ใต้คลิปนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ